สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปทานคาเฟ่กันนะคะ ชื่อว่าร้านม่อนกลางคาเฟ่ค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ ม่อนกลางคาเฟ่นะคะ อยู่ที่กลางไปเลย นี่นะคะร้าน ว้าว เราก็ถึงแล้วนะคะ ม่อนกลางคาเฟ่นะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ บรรยากาศของเขาก็คือเป็นคาเฟ่ อยู่กลาง อืม ทุ่งไหม ไม่แน่ใจนะคะ เราจะดูกัน อืม ต้นนี้อย่างสูงเลย ม่อนกลางคาเฟ่นะคะ บรรยากาศอากาศร่มรื่นมาก บรรยากาศนะคะ เรานั่งทานข้าวกัน อ๋อ อันนี้ไปดูกังหันกัน โอ้ย สวยเลยอ่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ด้านหน้า ของร้านนะคะ มีเมนูแนะนำก็คือมีสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ยำส้มโอโบราณต้มยำ วันนี้เราผ่านมานะคะ แต่เราก็มาแวะ ซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็บรรยากาศของร้านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ม่อนกลางคาเฟ่นะคะ แล้วเขากำลังตกแต่งร้านให้เป็นเหมือนธีม วันคริสต์มาสแล้วก็เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่นะคะ แล้วก็ที่นั่งของเขาตรงนี้นะคะ เขาก็จะตกแต่งแบบเหมือนเรานั่งอยู่ บนเครื่องเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ เราสั่งเป็นเมนูมัทฉะลาเต้เย็นนะคะ แก้วนี้ก็หกสิบเก้าบาทนะคะ น่าทาน ส่วนแก้วนี้นะคะก็คือเป็น black coffee เย็นนะคะ อันนี้แก้วละหกสิบบาทนะคะ ม่อนกลางคาเฟ่ เดี๋ยวเราลองมาชิมมัทฉะลาเต้กันนะคะ อันนี้หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ย ก็ยังหวานอยู่ มัทฉะของเขาอร่อยนะคะ นุ่มๆ แก้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมแก้วนี้ นี่เป็น black coffee no sugar นะคะ อ๋อ คือรสชาติของกาแฟก็ เข้มอยู่ค่ะ คั่วน่าจะเป็นคั่วเข้ม อืม อ่านรีวิวมานะคะ เขาบอกว่าหน้าคาเฟ่จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ แต่ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ทุ่งนาที่เราเห็นก็เลยไม่มีนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ที่เขาจะเด่นเรื่องการ สวยเลย นี่ค่ะร้านนะคะ ม่อนกลางคาเฟ่นะคะ ขับเข้าไปสามร้อยเมตรค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางต่อนะคะ